คลิปนี้ขอพูดถึงคำจีนอีกคำหนึ่งนะครับ ที่มาจากภาษาอังกฤษเนาะ ก็คือคำว่า AA นะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษ AA แบบนี้เลยนะ เอ่อคำนี้มันมีความหมายว่า เวลาสมมุติเราไปกินข้าวด้วยกันแล้วตอนจะเก็บตอนจะจ่ายตังค์เนี่ยจะให้แบบต่างคนต่างจ่ายส่วนที่ตัวเองกินเนี่ย เขาจะพูดว่า AA นะ อย่างเช่น เจ้าชื่อ AA ปะ ครั้งนี้เราต่างคนต่างจ่ายเหอะอะไรประมาณนี้เนาะ อืม จริงๆคำนี้เป็นคำที่คนจีนทุกคนรู้จักเนาะ ถ้าไม่แก่จนเกินไปเนาะคำว่า AA แต่กลายเป็นว่ามันรู้จักกันเฉพาะในประเทศจีนน่ะทั้งๆที่มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ไปถามฝรั่งหรือถามเราเนี่ยเราก็ไม่เคยได้ยินนะแต่คนจีนเขาใช้กันทั่วไปในความหมายนี้นะก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าที่มาเนี่ยมันมาจากไหนนะฮะแต่เอาไปใช้พูดได้ในประเทศจีนครับ AA หมายถึงต่างคนต่างจ่าย